เย็นชา เงียบงัน ซาดิส Kuroki นักฆ่าสาวในคราบศิลปิน สวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่ผม Tanisorn นะครับ และนี่คือ ประวัติของ boss ใน sifu อีกแล้วครับผมในตอนที่ 3 กันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ตัวละครที่ผมจะหยิบมาก็คือ Kuroki ครับผม ชาติกำเนิดของเธอนะครับผมเดิมทีแล้วเธอเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ และเธอได้มีน้องสาวหนึ่งคนนะครับ แต่แล้วน้องสาวของเธอก็ได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะ ทำให้ Kuroki โทษตัวเองหนักมากนะครับ จนเธอได้ หันหน้าเข้าสู่ทางสาย dark นะ หรือว่าเส้นทางของความ อารมณ์แบบความผิดความแค้นอะไรประมาณนั้นนะครับ และต่อมานะผมเธอก็ได้ถูก ไล่ออกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ และเธอก็หนีมาอย่างประเทศจีนนั่นเอง โดยไม่มีใครรู้ถึงประวัติของเธอเลย แล้วก็ครอบครัวของเธอด้วยนะครับ ไม่มีใครรู้เลย และหลังจากนั้นนะครับผมเธอก็ได้หันไปร่วมมือกับหยางนะครับ ก็คือตอนเริ่มเกมนะผมฉากเริ่มเกมเลยนั่นแหละ หลังจากเสร็จงานกับหยางนะครับ เธอก็ผันตัวไปเป็นศิลปินนะครับผมในพิพิธภัณฑ์ของเธอ นะ แล้วก็ละเว้นปล่อยวางที่จะไม่ฆ่าใครอีกแล้วนะครับ ซึ่งของข้างในพิพิธภัณฑ์นะครับ รวมถึงการแสดงของเธอเนี่ย ก็จัดตั้งไว้เพื่อรำลึกถึงน้องสาวของเธอนะครับ ที่เสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุนั่นเองนะครับผม และตัวเราก็ไปเจอในที่สุดแล้วก็ได้สู้กับเธอนะครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับประวัติของ Kuroki นะครับผมนักฆ่าสาวในคราบศิลปินนะ หวังว่าจะชอบกันครับผม ขอให้ดูคลิปกันสนุกครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย